ระหว่างที่รถบัสเนี่ยกำลังจะเดินทางไปถึงเนี่ยไกด์ชื่อทีน่าฉันจำชื่อได้นะคะ ไกด์บอกว่า อีกประมาณสองนาทีเดี๋ยวจะถึงวัดแชกงวัดเนี่ยเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ใครหลายคนมาขอพรและสมความปรารถนาพอเราจอดปั๊บเราถามไกด์ว่าวัดนี้เหรอ แล้วไกด์ถามมีอะไรคะเราบอกไม่มีอะไรแต่ในความรู้สึกคือวัดเล็กมากขอโทษนะคะต้องขอโทษสำหรับใครหลายคนที่มีความศรัทธาอยู่แล้ว
ณวันนั้น
ณวันนั้นต้องขอโทษ
ณวันนั้นต้องแยกให้ถูกว่าณวันนั้นไม่ใช่วันนี้
ณวันนั้นนะไม่ใช่วันนี้แต่พอเรามาเห็นวัดปั๊บเรามีความรู้สึกว่าแบบ โทษนะฮะไม่คุ้มเลยอ่ะ พี่ส้มเข้าใจเหมือนกับฉันไปเยาวราชก็ได้อ่ะอันนี้ไม่ได้ท้าทายแต่ความรู้สึกณโมเมนต์นั้นมันเป็นแบบนั้นพอเดินลงจากรถปั๊บก็เดินเข้าไปในวัดเราก็เลยพูดเสียงดังเลยทีน่าทีน่าบอกเอออย่าพูดแบบนั้นนะคะเหมือนกับคุณดูถูกเราบอกเราไม่ได้ดูถูกคุณต้องเข้าใจเราคาดหวังถูกไหมฮะแต่ก็ไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วก็พูดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจคุณขาหลังจากนั้นเราก็เลยเดินเข้าไปผ่านประตูเข้าไปชั้นใน
ณวันนั้น
องค์แชกงใหญ่มาก
ตอนนั้นที่พูดยังไม่เห็นองค์แชกง
ยังไม่เห็นองค์แชกง
โอเคเข้าใจละ
องค์แชกงใหญ่มากใหญ่จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยท่านใหญ่มากเราก็เลยพูดด้วยเสียงดังการตั้งจิตอธิษฐานที่เราเสียงดังมากๆเราบอกว่าองค์แชกงถ้าท่านมีปาฏิหาริย์จริงตามที่เขาว่าที่ล่ำลือขอให้ข้าพเจ้าพลิกชีวิตด้วยเถิดเราพูดแบบนี้ส่วนไกด์ทีน่าเนี่ยเขาก็มาสะกิดว่าคุณอย่าท้าทายได้ไหมอารมณ์เหมือนคุณท้าทายบอกเราไม่ได้ท้าทายคุณต้องเข้าใจว่าเรามีเท่านี้เช้าวันรุ่งขึ้นเราเดินทางกลับเมืองไทยพี่ส้มรู้ไหมว่าพอเราเอ่อเครื่องถึงเมืองไทยปั๊บเราเปิดโทรศัพท์มือถือมีสายหนึ่งโทรเข้ามาแล้วบอกว่าเอ่อโทษนะคะใช่ใช่คุณเป็นหนึ่งอาจารย์เป็นหนึ่งใช่ไหมอ๋อโทษค่ะใช่ค่ะไม่ทราบจากที่ไหนคะพอดีเราจากรายการรายการหนึ่งเป็นฟรีทีวีพอดีเนี่ยจะเชิญคุณเนี่ยไปออกทีวีวันรุ่งขึ้น
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่ะ ค่ะ
ก็คือวันรุ่งขึ้นน่ะ แต่คุณเนี่ยต้องมา standby ตอนประมาณตีห้าครึ่งหรือหกโมงเช้า
แสดงว่าเป็นรายการเช้า
เพราะเป็นรายการเช้าแล้ว อันเนี้ยต้องบอกเลยนะว่าหนูเนี่ยรู้นะคะว่าคุณเองเนี่ยคงไม่เคยออกทีวีเพราะว่าในประวัติยังไม่เคยช้ำเรื่องนี้คุณตัดสินใจมาเถอะค่ะถ้าคุณมาคุณจะพลิกชีวิต มันทำให้เราย้อนกลับไป กับสิ่งที่เราพูดล่าสุดกับองค์แชกงอ่ะพี่ส้มเราเอ๊ะมันคืออะไรก็เริ่มมีความรู้สึกคือแล้วก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคตัดสินใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแล้วเช้ามาเนี่ยพอเราไปถึงปั๊บผู้หญิงคนนั้น ก็เดินมารับแล้วเขาก็มาบอกเราว่าคุณฟังดีๆนะอาจารย์เวลาเนี่ยมีแค่เจ็ดนาทีเจ็ดนาทีนี่มีค่ามากแล้วเจ็ดนาทีเนี่ยต้องใช้เงินเนี่ย สามสี่ แสนเลยนะกับการที่คุณจะได้มาออกแล้วเจ็ดนาทีคุณต้องมีสมาธิให้มากเพราะมีพิธีกรสี่คนแล้วสี่คนเนี่ยแน่นอนคุณต้องมีสติแล้วคุณจะต้องหาคำพูดที่ดีที่สุดเพื่อสื่อสารให้คนในมวลชนเขาได้รู้ว่าคุณมาทำอะไรถ้าคุณทำได้คุณพลิกชีวิตอย่างแน่นอนผู้หญิงคนนั้นย้ำครั้งที่สอง ผลปรากฏว่า พอเข้ารายการเขาก็มาให้กำลังใจเขาก็แบบว่าอ่ะโอเค หนูทำหน้าที่จบแล้วนะหน้าที่ของของคุณก็คือคุณจะต้องทำให้ดีที่สุด พอเข้ารายการคุณขาต้องบอกนี้เจ็ดนาทีเนี่ยเราเองเหมือนกับไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะทุกคนโอ้โหแบบว่าอีลุงตุงนางกันมากมายพอจบปั๊บไฟดับดับดับทั้งหมดทุกคนพิธีกรบอกว่าอ๋อจบแล้วค่ะโชคดีนะคะเราก็เลยแบบชีวิตฉันไปทางไหนพี่ส้ม
มันจบแล้วหรอแค่เจ็ดนาทีถูกไหม
มันจบแล้ว เจ็ดนาทีมันจบแล้วเหรอเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเราก็กดโทรศัพท์เปิดพอเดินก้าวออกหน้าสตูเท่านั้นแหละค่ะคนตามใน Facebook ของเรามีห้าร้อยคนก่อนมา พี่ส้มมันขึ้นมาเป็น ห้าหมื่น คน หกหมื่น คนเหมือน The Matrix ค่ะ ขึ้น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 แบบเนี้ย
แค่เจ็ดนาที
แค่เจ็ดนาทีแล้วก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันขึ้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 นโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้เนี่ยมีคนกระหน่ำแย่งกันโทรโทรกันมาเป็นพันกว่าสายพี่ส้มรู้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยทำให้คิวการดูหมอเราจองไปเป็นปีอะ